ตัวเลขนั้นมีพลัง เขียนตัวเลขบางตัวพกปรากฏว่ารายได้เพิ่มขึ้นสองสาม
ครับ
เท่า เฮงเป็นมหาเฮง แต่อันนี้จะมีเป็นทวีคูณ เพราะว่ารหัสตัวเลขเนี้ยเปรียบเสมือนคนที่รวยเป็นพันล้านหมื่นล้าน บางคนก็บอกว่าเปลี่ยนเบอร์แล้วจากยาจกเป็นเศรษฐีเลยไหม เราเอาพลังตัวเลขเนี่ยไปเติม จากหาได้วันละห้าร้อยกลายเป็นวันละ สองพัน นั่นคือพลังตัวเลขเนี่ยไปเสริมเติมเต็ม เชื่อว่าภาพที่เป็นพลังเสือพลังตัวเลขเนี่ยรับปีใหม่เนี่ยห้าแบบเนี่ยเฮงแน่นอน สี่ สอง แปด เก้า มาจะโดดเด่นคือการหาเงินหาเงินหาทองเจรจามักได้ทรัพย์ได้โอกาส หก สาม เก้า ห้า เนี่ยมีเสน่ห์ด้วยมีโชคด้วยเสี่ยงได้ดีด้วยมีเซนส์ในการตัดสินใจ สอง แปด เก้า ห้า ตัวเลขพลังที่เหมาะสมกับการเล่นหุ้นคริปโตก็ได้การเงินทั้งหลาย เจ็ด แปด เก้า ห้า แทนทรัพย์ก้อนใหญ่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมมีข้อพิสูจน์
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ Kong Story ครับ วันนี้ครับวันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงมากๆเลยนะฮะและเหมาะสำหรับนะฮะผู้ที่ชื่นชอบในตัวเลข และเชื่อว่าตัวเลขเป็นพลังงานรอบตัวเรานะครับ วันนี้ผมจะมีโอกาสฮะได้พบกับอาจารย์นิติกฤตครับ อาจารย์ที่อยู่ในวงการศาสตร์ของตัวเลขมายาวนานเกือบ ยี่สิบ ปีนะฮะว่ากันว่าอาจารย์เนี่ยรวบรวมสถิติต่างๆ จากตัวเลขเนี่ยเพื่อมาเป็นยันตัวเลขเพื่อให้เราสามารถพกเอาไว้ให้เรามั่นใจปลอดภัยในความท้าทายของธุรกิจทุกวันนี้ครับ แล้วก็มีคำถามที่น้องๆฝากมาถามว่ามีเบอร์โทรศัพท์แล้วต้องเปลี่ยนหรือเปล่าเปลี่ยนแล้วปิดเบอร์หรือไม่อย่างไร เลขใดที่สามารถเป็นมงคลและนำสิริมงคลมาต่อชีวิตของเราครับ ไปพบกับอาจารย์ครับทางด้านนี้เลยครับ อาจารย์นิติกฤตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนั่งเลยนะครับอาจารย์ เรื่องนี้เรื่องเร่งด่วนครับ
ดี
เพราะฉะนั้นต้องคุยกันแบบลึกซึ้งและยาวนาน น้องๆถามมาโดยเฉพาะตัวผมเองด้วย มีเบอร์เฮงแล้ว มีเบอร์เก่าต้องปิดหรือไม่ แต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้นต้องเรียนถามอาจารย์วันนี้มาพบอาจารย์เพราะเรื่องของยันพลังตัวเลขคืออะไรครับอาจารย์
อืมครับ ชื่อก็บอกนะครับยันเราคุ้นเคยยันเป็นสัญลักษณ์ที่มีพลังตัวเลขสำหรับผมเนี่ยตัวเลขนั้นมีพลังแต่สำหรับคนอื่นอาจจะมองว่าตัวเลขเอาไว้นับแต่ผมค้นพบแล้วว่าถ้าตัวเลขมาเรียงต่อกันให้ถูกลักษณะที่ดีเขียนตัวเลขบางตัวพกปรากฏว่ารายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
สองสาม เท่าผมมีเคล็ดลับนี้และผมค้นพบแล้วก็คือเป็นข้อพิสูจน์ว่าตัวเลขมีพลังพอเรารู้เนี่ยว่าเพียงเรียงตัวเลขตรงนี้แล้วทำให้ชีวิตคนดีขึ้นก่อนเราจะรู้ว่าตัวเลขมันดีเนี่ยเราไปค้นพบว่าตัวเลขมันมีไม่ดีเราก็แก้ไขเรารู้ก่อนว่าตัวเลขเราไม่ดีพอเราเปลี่ยนเอาตัวเลขไม่ดีออกแล้วใส่ตัวเลขที่ดีเสริมคือมียันตัวเลขด้วยนอกจากเปลี่ยนเบอร์ให้มงคลแล้วเนี่ยใช้ยันตัวเลขด้วยเนี่ยปรากฏว่าชีวิตยิ่งดีขึ้นแบบ top up เขาเรียกว่าเฮงเป็นมหาเฮง
อาจารย์นิติกฤตอยู่ในวงการตัวเลขมายาวนานขนาดไหนครับ
ก็น่าจะเกือบยี่สิบปี
เข้ามาสู่วงการตัวเลขได้ครับ เป็นเรื่องราวของสถิติหรือไม่หรือ mathematics
ต้องบอกว่าก็เริ่มจากการอ่านพอเราอ่านเก็บสถิติเริ่มต้นก็จะรู้เพียงตรงนั้นเบื้องต้นเติบเติบมาเรื่อยๆก็เข้าใจถึงเรื่องของจิตวิญญาณด้วยตอนแรกมันจะเป็นลักษณะพยากรณ์เป็นโหราศาสตร์แต่พอเรามารู้จักเรื่องของพลังตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นแนวคิดที่ต่างจากโหราศาสตร์เพราะเป็นการเอาตัวเลขมาใช้เพื่อพลังจะไม่มีเรื่องของเวลา เรื่องของอนาคตการทำนายไม่มี ถ้าใครมีตัวเลขดีณเวลานี้วันนี้ปัจจุบันนี้คุณดีและเฮงถึงอนาคต ถ้าใครรู้เรื่องตัวเลขจะต้องเปลี่ยนตัวเลขตั้งแต่รู้เลย อนาคตก็จะดี ตัวเลขมันอยู่รอบๆตัวอยู่แล้ว อยู่รอบตัวเนี่ยแต่อิทธิพลไม่เท่ากัน ถ้าเบอร์มือถือเนี่ยเป็นคลื่นโทรศัพท์มีพลัง แล้วก็อยู่ชิดติดตัว เลขบ้าน เลขรถ มีอิทธิพลทั้งนั้น แต่สิ่งเหล่านี้ผมพูดมาเนี่ยเป็นกลุ่มที่เปลี่ยนได้ ผมก็ศึกษาพวกนี้ ถ้าเป็นเลขวันเดือนปีเกิดมันเปลี่ยนไม่ได้ ผมจะไม่ได้ศึกษา อย่างเราปรับเบอร์มือถือให้ดีขึ้น อย่างเราเปลี่ยนรหัส เอ ที เอ็ม เปลี่ยนโค้ดเลขต่างๆ รอบตัวให้ดีขึ้น เปลี่ยนเลขทะเบียนรถเนี่ย อันนี้ช่วยได้ แล้วมาจนถึงที่มาค้นพบแล้วจริงจังมาก ก็คือเรื่องของพลังตัวเลข คือการเป็นรูปยันต์
งมงายหรือเปล่า ตัวเลขมันจะเปลี่ยนได้ยังไง เปลี่ยนเบอร์มือถือมันจะสามารถทำให้เกิดพลังงานอะไรได้เลยเหรอ
คือวิธีเราจะมองว่ามันงมงายหรือไม่นะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมมีข้อพิสูจน์ ข้อพิสูจน์คือคนที่เขาฟัง ผมบอกอ้าวผมมีตัวเลขสี่ตัวให้คุณไปเขียน คุณไปเขียนไว้ที่เก๊ะเงิน คุณไปเขียนไว้ที่ร้านค้า หรือพกเป็นบัตรก็ได้ในกระเป๋าตังค์ ปรากฏว่าทำให้คนนั้นเขามียอดขาย อย่างเช่นขายกาแฟเงี้ยวันละสิบแก้วกลายเป็นวันละยี่สิบ ก็เพียงแค่รู้เคล็ดลับเอาตัวเลขเนี่ยไปพกติดตัวฉะนั้นนั่นเป็นข้อพิสูจน์
มัน พูดแบบนี้มี use case ไหมอาจารย์ เคยเอาอะไรไปให้ใครแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงครับอาจารย์
อ่าถ้าเล่าง่ายๆนะครับ ผมแชร์ข้อมูลมาโดยตลอดก็คือแม่ลูกคู่หนึ่งเปิดร้านข้าวแกง
ครับ
ตัวลูกสาวเป็นคนรุ่นใหม่ ก็ได้ยินว่าเอาตัวเลขไปติดไว้ที่ร้านค้าเนี่ยจะขายดี เขาก็เลยบอกว่าคุณแม่เอางี้เขียนตัวเลขตามที่ผมแนะนำสี่ตัวเนี่ยใส่เข้าไปใต้ถาดข้าวแกง เอาเลือกสินค้าเลือกอาหารที่ขายไม่ดี กลายเป็นว่าตัวนั้นขายดีขึ้น แม่ก็ตกใจวันรุ่งขึ้น ลูกลูกลูกไปเขียนมาเยอะๆ ไปเอากระดาษเนี่ยปริ้นมาเยอะๆ
ครับ
ใส่ทุกถาด ทุกวันนี้เขาบอกว่ากำไรไม่รู้มาจากไหน คือมันขายดีขึ้น แม้ว่าตัวนั้นจะเป็นของที่คนไม่นิยมกิน แต่กลายว่าพอมีตัวเลขปุ๊บมันขายได้
เพราะอะไรอาจารย์
นั่นแหละพลัง
ได้เบอร์นี้มา เบอร์นี้พลังเป็นไงอาจารย์
เรารู้อยู่แล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนให้ใครก็ต้องเลือกให้พี่ก้องเนี่ยรวยๆ แต่สำหรับผมเวลาผมให้ใครเนี่ยผมจะให้ความร่ำรวยควบคู่กับสติปัญญา จะเป็นคนที่ร่ำรวยทั้งทางโลกและทางธรรม มีเงินมีทองและได้ช่วยสังคม แต่เนี้ยจะมีเป็นทวีคูณ เพราะว่ารหัสตัวเลขเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่รวยเป็นพันล้านหมื่นล้าน เพราะว่าพี่ต้องใช้พลังระดับนี้แล้ว
เบอร์เดิมที่ใช้อยู่แล้ว ก็พาเรามาถึงวันนี้ ก็เฮงอย่างทุกวันนี้ด้วย มีรถมีบ้านมีการงานเรียนจบอะไรก็แต่ แล้วมันไม่ดียังไง จะให้เปลี่ยนเบอร์เดิมทิ้งไปได้ยังไง
บางคนก็บอกว่าเปลี่ยนเบอร์แล้วจากยาจบเป็นเศรษฐีเลยไหมผมมองว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
เราเปรียบเสมือนว่าเราเป็นเป็นแก้วน้ำใบหนึ่ง น้ำจะอยู่ก้นแก้ว หรือว่ากลางแก้ว แต่ละคนจะมีปริมาณในตัวเองเนี่ยปริมาณบุญ หรือความที่เป็นพื้นฐานอยู่เท่าไหร่ แล้วเราเอาพลังตัวเลขเนี่ยไปเติม จากหาได้วันละห้าร้อยกลายเป็นวันละ สองพัน นั่นคือพลังตัวเลขเนี่ยไปเสริมเติมเต็ม ไม่ได้แปลว่าเปลี่ยนแล้วห่อได้เปลี่ยนแล้วรวยขนาดนั้น แต่เราจะสังเกตตัวเองว่าเราใช้ชีวิตเหมือนเดิม เราพูดเหมือนเดิม แต่ทำไมคนซื้อของเยอะขึ้น หรืออีกแบบหนึ่งตีเป็นเรื่องความรักก็ได้ อย่างน้องสาวอย่างลูกศิษย์ผมที่มาเรียนเรียนเสร็จเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนเบอร์มือถือเขาไม่ได้เปลี่ยนรูปหน้าโปรไฟล์ Facebook แต่มีคนมาทัก inbox ว่าคิดถึงหลายคนในเดือนแรกที่เปลี่ยน เขาก็เลยบอกว่ารูปไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมคนมาคิดถึงผมบอกนี่แหละพลังของตัวเลขเราเปลี่ยนส่วนของพลัง
อืม
แต่ว่ามองไม่เห็นหรอก
ครับ
แต่เรานับความถี่ความเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็ผมมองเรื่องของพลังตัวเลขคือสิ่งแวดล้อม เราอาจจะคุ้นเคยเรื่องของฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยคือไปอยู่ตรงนี้อากาศดีสุขภาพดีอยู่ตรงนี้มุมอับสุขภาพไม่ดีจริงไหมครับ ฉะนั้นเราสามารถเลือกพลังตัวเลขเนี่ยที่ทำให้เราเป็นคนอารมณ์ดีทำให้เราเป็นคนกล้าพูดกล้าแสดงออกทำให้เป็นคนที่มีความสุข แล้วผลลัพธ์ในชีวิตมันจะเปลี่ยนไป เพราะผมเคยแนะนำคนที่เป็นโรคโรคทางจิต โรคประสาท โรคซึมเศร้า ผมเห็นเลขปุ๊บบอกว่าเคยคิดฆ่าตัวตายบ้างไหม เพราะว่าเลขมันอยู่ในลักษณะจิตใจที่ห่อเหี่ยว คิดมากกังวลสูง เขาก็มองหน้าบอกว่า เออ เขาคิดฆ่าตัวตายหลายครั้ง ทำไมดูจากเบอร์แล้วรู้ ผมบอกว่าพลังงานที่ไม่ดีมันอยู่กับคุณ คุณต้องเปลี่ยน เหมือนเปลี่ยนฮวงจุ้ยเหมือนเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเนี่ยไปสู่พลังงานที่ดี
ครับ
พอหลังจากเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บเจอหน้าเขาผมก็ถามว่ายังคิดฆ่าตัวตายอยู่ไหม เขาบอกว่าคิดเหมือนกันแต่ว่าคิดน้อยลง ปกติคิดทุกวันนี่แกว่าอาทิตย์หนึ่งคิดครั้งหนึ่งแวบเข้ามาในหัวมันมีผลต่ออารมณ์ต่อจิตใจ
อ๋อ อ๋อ ครับครับ ต้องบิดเบอร์มือถืออันเก่าไหมหรือต้องเปลี่ยนทิ้งเลยอาจารย์
คือง่ายๆเลยครับ ถ้าเบอร์มือถือคุณไม่ดี แล้วคุณไปหาเบอร์ใหม่ที่ดี มันก็จะมีของดีและไม่ดีอยู่ ถ้าเป็นไปได้ก็เลิกคบเบอร์เก่าซะนะครับ ใช้แต่เบอร์ใหม่ที่ดี แต่ถ้าเบอร์เก่าเป็นเลขมงคลด้วย แล้วเบอร์ใหม่ก็เป็นมงคลด้วย ก็ใช้คู่กันได้
ครับเบอร์เก่าไม่ดีแต่ใช้มานานรหัส เอ ที เอ็ม รหัสทุกอย่างรหัสแบงก์อยู่นั้นหมดเลยอาจารย์มันแก้ยากต้องทำไงอะ
จริงๆไม่ยากอยู่ที่ใจ ถ้าใจจะเปลี่ยน
อ๋อ
ผมเจอคนที่เขาใช้เบอร์มา สามสิบ ปี เขาบอกว่าฉันเปลี่ยนได้เลยวันนี้เดี๋ยวนี้ ไปเจออีกคนนึงใช้เบอร์มา สิบ ปี บอกว่าเนี่ยพี่ใช้มานานแล้วปิดไม่ได้ มันอยู่ที่กำลังใจ
ครับ
เราชั่งน้ำหนักว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต เราก็ต้องลงทุน เราก็ต้องแลก
ตกลงว่ามีเลขแล้วเราจะทำให้เรามีกำลังใจในการต่อสู้ไหมอาจารย์
มากกว่ากำลังใจ
ครับ
เพราะว่าพลังงานนี้มีอยู่จริง เอาสิ่งที่พิสูจน์ง่ายๆคือสถิติ อย่างง่ายๆผมบอกสั้นๆนะครับ ใครในเบอร์มือถือในเจ็ดตัวท้าย สามตัวแรกไม่นับ ถ้ามีเลขหนึ่งเยอะ เลขหนึ่งกดหลายๆครั้งเนี่ยจะเป็นคนมั่นใจตัวเองสูง เป็นคนร้อน หรืออย่างบางทีมีเลขแปดหลายตัวเนี่ยก็เอาแต่ใจ แต่จะใจถึงใจกล้ากล้าใช้เงิน มันก็ทำให้บางคนที่รู้เรื่องของศาสตร์เนี่ยเขาเห็นเฮ้ยโทรศัพท์ลูกค้าคนนี้โทรมามีเลขแปดเยอะ สามารถขายของแพงๆ หรือบิ้วให้เขาซื้อได้เลย เพราะว่าเขาจะจ่ายง่าย ตัวเลขมันส่งผลต่อชีวิตแน่นอน สถิติเอาไปทำให้มั่นใจมากขึ้น
ครับ
มันจริงอยู่แล้วครับ
อาจารย์ร่วมมา luckydose เปลี่ยนเบอร์อาจจะยากเปลี่ยนเบอร์อาจจะแพงยันตัวเลขมีแล้วแต่เป็นอนาล็อกตอนนี้ร่วมกับ
อืม
luckydose ทำหน้าจอโทรศัพท์วอลเปเปอร์ที่อาจารย์บอกว่าสามารถเป็นของขวัญให้พลังงานของตัวเลขในปีใหม่ที่มาถึงนี้คืออะไรครับอาจารย์
ต้องบอกว่าผมรอคอยมานานนะครับ ผมเก็บสถิติข้อมูลเรื่องของการใช้พลังตัวเลขเนี่ยทั้งเป็นออฟไลน์คือเขียนใส่ตัวหรือบางคนสักเลยเนี่ยแล้วชีวิตดีขึ้นก็มี แล้วก็มีการทดลองคือให้รูปภาพเนี่ยอยู่ในอยู่ในมือถืออยู่ในภาพหน้าจอ ตอนนี้โชคดีมาเจอ luckydose แล้วทำให้ผมฝันเป็นจริง และได้ช่วยเหลือคน เพราะทุกคนเนี่ยต้องการความสุขต้องการความเฮงแล้วมันไม่ได้ยุ่งยาก ตอนนี้คอลเลคชันที่เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็น รับปีเสือ คือความสวยงามที่ luckydose มีเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยสะใจแน่นอน เพราะว่ามองไปแล้วรายละเอียดมันมีหมดนะครับความงามนี่ไม่เขาเรียกว่าไม่พลาด
ครับ
แล้วเรื่องของพลังตัวเลขเนี่ยผมเติมเต็มไปในจุดตำแหน่งจัดองค์ประกอบที่เหมาะสม เชื่อว่าภาพที่เป็นพลังเสือ พลังเสือพลังตัวเลขเนี่ยรับปีใหม่เนี่ยห้าแบบเนี่ยเฮงแน่นอน
มีเสือ มีตัวเลขมงคลพลังงานตัวเลขแล้วสามารถดีไซน์ให้เป็นของเราเองได้ด้วย
ใส่ชื่อได้นะครับแล้วก็เลือกลายได้ถ้าเป็นผมนะผม happy
ครับ
นะครับเพราะว่าเฮงด้วยเลือกได้ด้วยสวยด้วย
เสือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ควรเป็นเสืออะไรและควรมีเลขอะไรครับอาจารย์
เนื่องจากมันมีห้าแบบนะครับผมเชื่อว่าเอาที่เรามองแล้วตาเราสบายใจความรู้สึกเราแบบเปิดมาปุ๊บเฮ้ยเราชอบเรามีความสุขเลือกลายนั้นทุกลายเนี่ยจะมีพลังตัวเลขแฝงมงคลอยู่นั้นเสร็จสรรพด้วยความที่พี่บอกว่ามันเป็นไม่ใช่อนาล็อกเนาะมันดิจิตอลคลื่นโทรศัพท์มือถือมันทำงานตลอดเวลาผมเชื่อว่าภาพวอลเปเปอร์ตรงนี้จะทำงานมงคลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเสือแล้วมีอะไรอีกครับอาจารย์
อันนั้นเซตรับปีใหม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องของผมเรียกว่าความปรารถนาแปดด้านซึ่งมันมาจากพฤติกรรมของคนนี่แหละสังคมนิยมอะไรชอบอะไรมันมีตัวเลขที่
ครับผม
match กันนะครับเพราะว่าทีมงานก็ได้คุยปรึกษากันว่าควรจะลงไปเลขอะไรที่ง่ายต่อการเข้าถึงแล้วก็มีพลังใช้งานง่ายด้วยตรงความต้องการก็แบ่งเป็นแปดอย่างนะครับหนึ่งก็คือเรื่องเงินเงินอันนี้ผมก็เลยดีไซน์ให้เป็นเลขสี่สองแปดเก้ามาจะโดดเด่นคือการหาเงินหาเงินหาทองเจรจามักได้ทรัพย์ได้โอกาสน้องคนหนึ่งนะครับเป็นคนชอบเสี่ยงโชคเขาก็ไปอยู่ในวงของการญาติๆนะครับแล้วก็เล่นเล่นกิจกรรมทางตัวเลขนิดนึงปรากฏว่าเขาเอ๊ะทำไมเขารู้สึกว่าเขาแพ้ญาติๆเขาก็เลยโหลดรูปภาพที่เป็นตัวเลขของผมเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เปิดเลยแล้วหลังจากนั้นเขาก็ชนะหมดเลย
ครับ ตัวเลขที่หนึ่ง สี่สองแปดเก้าชุดต่อไปครับ
ตัวเลขนี้คือหกสามห้าหนึ่งเสน่ห์เมตตาผู้ใหญ่รักคนสนับสนุนแล้วมีสติปัญญาจะส่งเสริมทำให้ทำงานแบบมีความสุขทำงานแล้วเจริญรุ่งเรืองผลงานดีแล้วผู้ที่รับพลังของหกสามห้าหนึ่งเนี่ยก็จะมีแรงคิดสร้างสรรค์งานใหม่ๆผลงานดีๆ
อ๋ออันนี้สำคัญ
ไฟไม่ไฟไม่สิ้นสุดไฟแรง
ชุดต่อไปครับ
พอเราเป็นเรื่องของโชคแล้วกันนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็คือหกสามเก้าห้ามีมีคนเอาไปใช้แข่งกีฬาชนะก็มีนะครับเขาเขียนเลขนี้แล้วแข่งชนะตัวนี้
เออ ประมูลประมูลงานแข่ง
ได้ได้หมด
พิชชิ่ง
พิชชิ่งได้หมดหกสามเก้าห้าเนี่ยมีเสน่ห์ด้วยมีโชคด้วยเสี่ยงได้ดีด้วยมีเซนส์ในการตัดสินใจด้วย
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพคุ้มครองด้วย
หมวดที่สี่ครับ
หมวดที่สี่ก็เอาเป็นเรื่องความรัก
สำหรับใครที่อยากมีความรักนะครับเลขนั้นคือ
สองสามสองสี่สำหรับผมเนี่ยความว่าความรักคือคุณต้องเสน่ห์แรงเขาเห็นแล้วต้องหลงไหลผมเรียกว่าสองสามสองสี่เนี่ยเปรียบเสมือนพลังน้ำมันพรายพอพกอันนี้แล้วแฟนซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่
ครับ
โอนตังให้เขาใช้เยอะขึ้นเคยมีคนใช้พลังลักษณะนี้เขาบอกว่าเฮ้ยแปลกจังทำไมแฟนโอนตังให้เพราะว่ามันให้ความรู้สึกที่ฉันรู้สึกหลงเธอรักเธอฉะนั้นตัวเนี้ยเหมาะกับความรักสองสามสองสี่
โดนดุบ่อยๆโหลดสองสามสองสี่เข้าไป
ไม่กล้าตีเลยมอบตังค์ให้
โอ้โหความรักแล้วต่อครับ
ของสุขภาพที่ดีผมคิดว่าพลังงานนี้ทำให้ใจเรานิ่งทำให้เรามีความสงบทำให้เรามีพลังงานที่สมดุลทั้งตัวก็คือห้าหนึ่งห้าเก้ามีปัญญานำมีความสงบมีพลังเต็มอิ่มมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ครับ ครับ
อันนี้คือสุขภาพดีบวกกับแคล้วคลาดนิดหนึ่งเขาเรียกว่าระมัดระวังรอบคอบห้หนึ่งห้าเก้า
เราแวดระวัง เลขต่อไปครับ
อันนี้จะกลับมาที่เยาวชนนะครับเพราะว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่หาเงินหาทองสุขภาพดีแล้วก็จะมีสิ่งที่ต้องส่งต่อไปให้รุ่นต่อไปคือเยาวชนคือลูกหลานของเราตัวเลขที่จะเหมาะกับลูกหลานก็คือเรื่องของพลังการเรียนเป็นเลขนี้นะครับสองสี่หนึ่งห้า
เยาวชน ครับ สองสี่หนึ่งห้า
มันมีอย่างนี้ครับผมเคยให้คนเอาตัวเลขนี้เขาก็ไปเขียนใส่คอเสื้อลูกนะครับไปเขียนใส่กระเป๋านักเรียนลูกแล้วเขาบอกว่าพฤติกรรมลูกเปลี่ยนไปตั้งใจเรียนมากขึ้นบางคนไม่ชอบเรียนเลขก็กลายว่าท็อปเลขมีพฤติกรรมทำการบ้านมากขึ้นตั้งใจเรียนอ่านหนังสือเองผลการเรียนดีขึ้นจากการเขียนเลขนี้ฉะนั้นนี่คือเลขที่ดีมากๆกับเด็กสมาธิสติปัญญาดีผู้ใหญ่รักการเรียนรุ่งเรือง
อืม นี่คือ ยันตัวเลขเรื่องของการเรียนเบอร์อะไรนะครับ
สองสี่หนึ่งห้า
สองสี่หนึ่งห้าต่อไปครับ
อันนี้จะตามเทรนด์แต่จริงๆโลกของเราเนี่ยมันมีการทำธุรกิจที่ต้องใช้ดวงใช้ความสามารถทุกๆอย่างที่ต้องทุ่มนะครับผมก็เลยสร้างสรรค์มาสำหรับเล่นหุ้นตัวเลขพลังที่เหมาะสมกับการเล่นหุ้นกับการคริปโตก็ได้การเงินทั้งหลาย
คริปโตได้ไหม การเงินในโลกดิจิทัลเลขนั้นคือ
สองแปดเก้าห้า
สองแปดเก้าห้า
มันจะแทนพลังของเงินก้อน
ครับ
พลังของเซนส์ดีในการตัดสินใจมีเหมือนเหมือนอย่างรู้ว่าตรงนี้จะออกบนออกล่างหรือจะจะเลือกอะไรประตูไหน
ครับ
มันมีความรู้สึกที่แม่นยำมากขึ้น นะครับแล้วก็เก้าห้าแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนสมาธิฉะนั้นตรงนี้มันเสริมพลังสำหรับคนที่จะต้องทำงานด้านนี้หรืออีกอันหนึ่งนะครับก็คือสุดท้ายนี่ก็ออกแบบมาเพราะว่าคนชอบมาถามกิจการนี้มักจะเป็นที่สนใจถามอยู่บ่อยก็คือ
ครับ
อสังหา
อสังหาอ๋อเมื่อกี้ finance อันนี้อสังหา
อสังหาก็จะเป็นชุดตัวเลขนะครับเจ็ดแปดเก้าห้าแทนทรัพย์ก้อนใหญ่การบริหารสิ่งใหญ่ๆนะครับแล้วดวงต้องแข็งสามารถที่จะเคลื่อนย้ายหรือจัดการสิ่งใหญ่ๆได้ดี
ครับ อืม สิ่งที่เราคุยกันวันนี้มันโอเคไหมจานมันงมงายหรือเปล่ามันมันอะไรกันก็ไม่รู้หรือเปล่าหลายคนถ้าบอกงี้กับเราจะบอกเขาว่าไงดี
คือเราเราจะข้ามคำว่างมงายงมงายก็อาจจะแปลว่ามันไม่มีเหตุผลแต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยมีคนบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อผมบอกไม่ใช่ความเชื่อแต่เป็นความจริงที่คุณยังไม่ได้พิสูจน์พอคุณพิสูจน์คุณบอกเออมันไม่ใช่ความเชื่อนี่เพราะว่าพลังงานมันมีอยู่แต่เราไม่มีคำอธิบายผมทำกระทั่งการเปลี่ยนเบอร์มือถือเนี่ยให้สแกนสมองแล้วพอเปลี่ยนเบอร์มือถือแล้วให้ดูซิว่าคลื่นสมองเปลี่ยนไหมผมมั่นใจว่าคลื่นสมองเปลี่ยนเพราะคนมีอารมณ์
ครับ
feeling ไม่เหมือนเดิมคนที่ทำการสแกนบอกว่าเออจริงสมองเปลี่ยนไปแล้วก็ชีวิตก็เปลี่ยนไปตามนั้นเพราะคือการเปลี่ยนคลื่นไม่ใช่การเปลี่ยนเลขธรรมดามันคือการเปลี่ยนคลื่นพลังงาน
ครับ อาจารย์ครับสุดท้ายฝากไปยังเพื่อนๆเราเลยครับที่กำลังรอคอยครับ ชุดหน้าจอโทรศัพท์มือถือวอลเปเปอร์ที่อาจารย์ทำร่วมกับ Lucky Dose และยันตัวเลขที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ
อยากให้ทุกคนนะครับเข้าไปดูเข้าไปพิจารณาแล้วก็เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบตรงกับที่ตัวเองต้องการผมมั่นใจสิ่งที่พิสูจน์อยู่แล้วแล้วก็เสริมนะครับการให้พลังตัวเลขที่ดีเนี่ยส่งผลมากๆเนี่ยผมจะแนะนำว่าเลขพิชีวิตแล้ว ประกอบด้วยสวดมนต์พลิกชีวิตนะครับคือการสวดมนต์เป็นการสร้างแบตเตอรี่ทางจิตมันมีผลที่ผมเปรียบเทียบนะครับคือคนที่เขียนยันตัวเลขใช้ยันตัวเลขหน้าจออะไรต่างๆเนี่ยคนที่ปฏิบัติคนที่สวดมนต์พลังจิตแรงเนี่ยจะส่งผลเร็วมากช่วงไหนปฏิบัติน้อยหน่อยแบตเตอรี่อ่อนพลังก็ลดลงฉะนั้นให้ควบคู่กันครับเลขพลิกชีวิตสวดมนต์พลิกชีวิตทำคู่กัน
เลขและนี่คือเรื่องราวนะฮะที่เกิดขึ้นจริงนะตอนนี้ฮะผมเรียกเขาว่ามูเทคแล้วกันนะฮะมูบวกเทคโนโลยีแล้วกันนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจแต่ถ้าเข้าไปเลือกชมประการใดก็เข้าไปที่ luckydose นะครับกับอาจารย์นิติกฤตของเรานะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่มาช่วยเสริมกำลังใจพวกเราสามารถก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลและฟันฝ่าในโลกที่ท้าทายทุกวันนี้ได้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ